สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ฝนภาคอีสานล่าสุดประจำวันที่สิบพฤษภาคมหกเจ็ดบ่ายแลงมื้อนี้มีสองเรดาร์เนาะจ้าฝนหลายฝนแห้งมาเบิ่งกันเลยว่าฝนอยู่ไสแน่เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักความแห้งเพิ่มขึ้นเพิ่มที่เพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอโพนพิสัยรัตนวาปีจังหวัดหนองคายหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนาแหวด่านซ้ายภูเรือจังหวัดเลยคอนสารหนองบัวแดงภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิภูพานจังหวัดสกลนครเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนาแก่จังหวัดนครพนมลงสักเขาคอเมืองหนองไผ่วิเชียรบุรีน้ำหนาวศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ดงหลวงเมืองดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเสนางคณิคมชานุมานเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเลิงนกทากุดชุ่มไทยเจริญจังหวัดยโสธรราศีสไลห้วยทับทันอุทุมพรพิสัยยางชุมน้อยเมืองกันทรารมปางกูจังหวัดศรีสะเกษเมืองยางจักราชหนองบุญมากจังหวัดโคราชพุทธไทยสงฆ์คูเมืองจังหวัด บุรีรัมย์รวมทางอำเภอแคนดงนำจ่าเรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอคำชะอีหนองสูงเมืองจังหวัดมุกดาหารกุดชุ่มเลิงนกทาจังหวัดยโสธรโพธิ์ศรีสุพรรณ ยางชุมน้อยราศีสไลกันทรารมเมืองจังหวัดศรีสะเกษยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมืองจังหวัดอำนาจเจริญโสพิสัยเซกาจังหวัดบึงกาฬเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนาแก่จังหวัดนครพนมหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเขื่องในตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีและก็สปปลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยรัตนวาปีจังหวัดหนองคายดอนตาลจังหวัดมุกดาหารไทยเจริญจังหวัดยโสธรเสนางคณิคมชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญโพธิ์ศรีสุวรรณเมืองศรีสะเกษยางชุ่มน้อยจังหวัดศรีสะเกษสปปลาวจากคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า